เลย ผมปลูกทั้งหมดเลย นี่นะแล้วก็ยังมี อันนี้ผมก็ตอนเองนะฮะมะพร้าว ตอนนี้ลูกเกิน20 บาทมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมลูกเกิน20 บาท ผมก็ขายแค่15 บาท บางทีก็ขาย10 บาทถูกใจก็แจก ผมปลูกไว้ที่นา มันมีรายได้ทั้งนั้นถามว่า ผมมีทางเดียวใช่ไหมไม่ใช่ แต่ตรงเนี้ยผมต้องการที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชาวบ้าน แล้วก็ให้เขามองทางว่า
วิ่งหนีเลยนะ
แท้ที่จริงแล้วนะ ที่เราไปพึ่งโรงงานเนี่ย
โอ้ยร้อนเหนียวมากเลย
ถ้าถึงทางตันนะเรายังมีทางออก แล้วเดี๋ยวนี้คนแถวเนี้ยคนรอบข้างเนี่ย เขาได้ดำเนินการเนี่ยตามผมเนี่ยเยอะ แล้วเมื่อกี้นี้ครูถามว่าแล้วตลาดทำไง
ร้อนเหรอ03
เฉลี่ยนะฮะเฉลี่ยน้อยที่สุดเลย
478
หนึ่งนัดเนี่ย น้อยที่สุด 1,500 สำโรงเนี่ย มีทั้งหมด4 นัด1 สัปดาห์ เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มีสี่นัดไง
6,000ใช่ไหม เดือนนึงมีกี่สัปดาห์6 4
สี่
24แล้วบางวันน่ะมันได้ถึง 2,000 แล้วของพวกนี้เป็นกำไรทั้งหมดเลยไม่ต้องมีค่าน้ำมันขี่รถไปโรงเรียนเลยตั้ม ไปเสียค่าที่นั่ง20 บาท
เป็นเท่าไหร่
ฉะนั้น
ให้ลูกก็ได้
หนูๆน้องๆเนี่ยวันนี้
ให้ลูก
มาเจอครูดีแล้ว ครูจะบอกให้ว่า เศรษฐกิจ เสรีนิยม มีโอกาสที่จะล่มสลายได้ทุกเมื่อ ทุกวันนี้ปัญหา เราพึ่งเศรษฐกิจเมืองนอก เราพึ่งสินค้าเราขายรถยนต์เมืองนอก เราขายอะไรอะไรต่างๆเมืองนอก พาคนเมืองนอกมาเที่ยว นี่เราพึ่งเศรษฐกิจเมืองนอก แต่ถ้าคนเมืองนอกไม่มา
ผู้ชาย
มึงก็ต้องผูกคอตายใช่ไหม ไม่ใช่ เรามีทางออก เรามีทางออก ไม่ต้องอะไรมากหรอก แค่อยู่ที่บ้านเนี่ยมีคนมาซื้อแล้วผมไม่ต้องวิ่งไปซื้อ กะเพราโหระพา แมงลัก ผมมีหมด กะเพราโหระพา แมงลัก ใบยี่หร่า มีหมดแล้วครับ อยากได้อะไรมีทุกอย่าง อย่างละ5 บาท10 บาท
ได้ตังค์
เป็นเงินทั้งนั้น แล้วท่านนั่งๆอยู่เนี่ย มีแต่ปุ๋ยงั้นเลยฮะ ใบไม้นะผมเก็บข้างหลังนะเอาขี้วัวแล้วก็เอาขี้แกบจากกองแล้วก็อบเอาไว้เดี๋ยวผมก็เอาไปใช้ แล้วก็ยังมีกระชงกระชายนะผมโยนไว้เนี่ย เดี๋ยวเอาไปใช้ได้ทั้งนั้นเลย เหตุที่เราเนี่ย ไม่ฟันต้นไม้พวกข่อยทิ้งเนี่ยเพราะมันจะได้คุมดินไว้ แต่ถึงเวลาพอมันใหญ่แล้วก็มันออกซะ มันออกเดี๋ยวมันจะแพร่พันธุ์ไปเยอะแยะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ประเด็นสำคัญนะครับหนึ่ง ท่านผอ.นันบอกแล้วว่าหนึ่ง ใจสำคัญที่สุดนะ เรา จะเพ้อไปไหม ถ้าเราไม่หวนกลับ มาครั้งดั้งเดิม ผมเนี่ยถูกปลูกฝังมาจากพ่อแม่ พ่อแม่ พาปลูกผักปลูกหญ้า พ่อแม่พาทำนา ชีวิตเด็กวัดมาก่อน เรารู้เลยว่า ไอ้ของพวกนี้สบาย ท่านสังเกตดูเครื่องมือผมเนี่ยจอไปเฮี้ยนหมดเลย ผมขูดเป็นเฮี้ยนหมดเลยไม่ ที่จริงแล้วมันใหญ่นะ ผมขูดเป็นเฮี้ยนหมดเลย ถากมันทุกวันเนี่ย แล้วมันหมดไปตั้งหลายอันแล้วนะ
กล่องของหนูกล่องนึงอ่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปรับที่
ใช่มีเวลาผมก็มาพักมัน
เรียก
หนึ่งที่ท่านเตรียมหนึ่งเตรียมใจเตรียมตัว
อ๋องั้นแสดงว่าเป็นคนอื่น
สองเตรียมพื้นที่ ผมมีแรงบันดาลใจนะ ผมนั่งรถไปเที่ยวประเทศเวียดนามไปกับพวกครูเราเนี่ย นั่งรถไปเที่ยวประเทศเวียดนามคนเวียดนามมันเยอะมากเลย
อ๋อมีรังผึ้งด้วย
คนเวียดนามมันเยอะมากเลย
จะตีอ่ะ
แล้วบ้านมันเนี่ยมันอยู่กันอุ้ยต้องไม่รู้กี่คนนะมันอยู่กันเหมือนกับรังผึ้งอะเขาไปอยู่เป็นซองยาวๆ
แน่ใจอ่ะสูงอ่ะ
เหมือนกระบอกข้าวหลามอะ มันออกมาตามรูอะทีละคนทีละคนทีละคน แต่ว่าบริเวณบ้านมันอะศอกหนึ่งคืบหนึ่ง
ห้องนี้
แขนหนึ่งวาหนึ่ง
ไม่ได้กลับกันเนี่ย
เฮียต่อยหูตัวผู้ต่อยกับ
ปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกพริกปลูกของกินหมดเลย
เล็กตัวน้อยต่อยกับไม่ต่อยขา
เฮ้ยคนไทย
มีน้ำผึ้งมั้งวะ
ปล่อยที่ทิ้งไว้ทำไม คนไทยเรามีที่ทางบ้านเมืองเราเนี่ยกำลังดี เราโชคดีกว่าเวียดนามเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเวียดนามน้ำเยอะเกิน พายุแรงเกิน คนเยอะเกิน มีความหลากหลายทางความคิดมากมาย แต่คนไทยเราเนี่ยมีพระเจ้าอยู่หัวคนเดียวองค์เดียว มีเป็นศูนย์รวม แล้วคนไทยเราเนี่ยมีอากาศมีดิน มีสภาพแวดล้อมพอเหมาะ สังเกตอะไรมากเลย ทุกวันเนี่ยพริกเนี่ย แทบไม่ต้องปลูกเลย เทวดาเขาปลูกไว้ให้ นกเขาปลูกไว้ให้ ตำลึง เทวดาเขาก็ปลูกไว้ให้ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ย เข้าสู่ระบบโรงงานเนี่ย มาถึงวันนี้ ผมเคยเจอ เวซิตี้เนี่ยเจอมา2ช่วงแล้วนะ ช่วงแรกเนี่ยปีประมาณ 2530 กว่าๆพนักงานโตโยต้าเนี่ย ต้องมาปลูกผักกันนะ ไม่มีงานทำต้องมาปลูกผักกันนะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะช่วงเขาเรียกวิกฤตเงินบาทอ่ะต้มยำกุ้งอ่ะ ของส่งขายไม่ได้อ่ะ พนักงานอ่ะ เฟ้งฟางกันที่ผมรู้เพราะอะไรผมมีบ้านเช่า ผมพนักงานโตโยต้าอยู่ ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มีทางเดียวหรอกอันเนี้ย ผมเอาไว้สำหรับ มันท้าทายดีฮะ เพื่อคนยากคนจนเนี่ยมองทางไม่ออกเนี่ยมองเห็นแนวทางแล้วว่าจะต้องทำมาหากินยังไงณวันนี้กล้าท้าเลยว่า ดีกว่าระบบโรงงาน ดีกว่าแน่นอนเพราะตรงนี้ไม่มีใครเป็นเจ้านายเรา เราคือเจ้านายตัวเอง ผมจะยกตัวอย่างให้ไปหมด นี่ผมก็มีนะ อะไร
หมาก
มาผมก็มีนะครับ ตอนนี้3 ลูก
หมักแพง
3 ลูก20 บาทครับเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย แต่ผมไม่ขาย3 ลูกผมขาย5 ลูก20 บาทลูก4 บาทวุ้ยจะเอาอะไรนักหนา มาก โอ้ผมก็มี
ปูพม่าชอบ อืมเขมรพม่า
ใช่ ผมก็มีเดี๋ยวผมยังมีอะไรอีกหน้าขำๆ
อ่า
ผมยังมีอะไรอีกหน้าขำๆอันนี้ขี้เหล็ก ซุปเปอร์มาร์เก็ตคนจนผมเคยทำโครงการนะซุปเปอร์มาร์เก็ตคนจนนะ ที่จากเกตเวย์นะจากบริเวณ บริษัทอีซูไป ให้ <coughs> ไปถึงหนองตะทิศ เคยทำประกบ ขอเงินของ อะไรมาจำไม่ได้ละปลูก จริงๆแล้วความฝันอยากให้เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตคนจน คนจนเนี่ยขึ้นไปหาหน่อไม้บน